ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องโฟร์สองวีสี่นะจ๊ะ นั่นน้องผมเข้ามาแล้ว เอ่อเดี๋ยวขอปรับก่อนโคตรแหลกเลย เอ่อวันนี้ผมก็จะมา เอ่อเล่นแบบนี้กันนะครับ ซึ่งอันที่จริงแบบนี้มันมีเสียงเพลง แต่ว่าผมปิดไปเพราะว่าน่าจะมีลิขสิทธิ์อยู่อะ คือผมไม่ได้เชี่ยวชาญเกมอะไรขนาดนั้นไง ผมเลยอาจจะเล่นขัดใจทุกคนนิดนึง นะ อ่าให้อภัยผมด้วยนะ ถ้าน้องผมเข้าไม่ได้ ผมก็จะเลิกเล่นเลยนะ เออเออ ซึ่งมันแบบ น้องไฟเร็ว เข้ามา น้องไฟ เข้ามาเร็วเร็ว
เข้ามาแล้ว
โอเคน้องผมเข้ามาแล้วนะครับจึ๊บ เล่นสไตล์ไหนเนาะซึ่งถ้ามันไม่มีเสียงเพลง มันก็ไม่สนุกเนาะ ก็เปิดนิดนึง ซึ่งไอแมปจูสึไคเซนไอ Roblox กับโฟ Roblox กับโฟร์ไฟ อี พี สองก็ยังไม่มานะครับ อันนี้ก็ อี พี สองนั่นแหละ แต่แต่ว่ามันจะมี part อยู่นะ คือไอจูสึนั้นอ่ะ มันมันเวลาทำอ่ะ มันตัดต่อยากไง อืม
ติดต่อโคตรยากเลย มันมันฝ่าจะโหลดคลิปเสร็จอ่ะ
มูโหลดคลิปเป็น อ่าอ่าเอาง่ายๆ คือโทรศัพท์ผมมีหกสิบสี่จิกนะ ก็กำ เอ่อ มันก็ ไฟล์ใช้ใช้ไฟล์เยอะเหมือนกันอ่ะ
แล้วพวกเขาอยู่ด่านสองอ่ะเขาอยู่ด่านสองอ่ะ
ผมเลยไม่ค่อยถ่าย เอ้า โอเค
เขาอยู่ด่านสอง โอเค
ปุ๊บ เหยียบขึ้นมา เหยียบ โอเค เหยียบสิเฮ้ย ไม่นะ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็แค่ เออเป็นคนชอบเล่นเกม ผมคนชอบเล่นเกม ซึ่ง เออ มันจะมี แบบ ทั้ง Roblox กับโฟร์ไฟแต่ แล้วก็ Minecraft กับโฟร์ไฟแต่ว่าน่าจะมีแค่ผมคนเดียวอะ เพราะว่าผมใช้อีเมลเดียวกันกับน้องผมนะครับ มันเลยใช้ไม่ได้เลย มันเล่นด้วยกันไม่ได้นะครับ โอ้ยดูเพลงดูเพลงเอ้ย
เลย เลย ที่เล่นไม่ได้ ตกหลายครั้งมากเลย
ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็ชอบปิดไมค์เพราะว่ามัน มันช่วยให้การแหลกของผมมัน ลดได้เยอะขึ้น ลดความแหลกนะครับผม ซึ่งถ้าถ้าคลิปมันไม่ยาวก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันใช้ไฟล์เยอะจริงๆอ่ะคลิปยาวอ่ะ เออ นะ ปึ๊บ จึ๊บ
ปิดเพลงเปิดเพลงเพลง
ปิดยัง
ปิดละ
ซึ่งเออเดี๋ยวผมปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวเปิด เปิดเสียง ซึ่งเอ่อ part นี้ก็จะมีสอง map นะครับ
ก็จะมีจุลสื่อ
ไอ้จื้อสื่อก็คือผมไม่ถ่ายจื้อสื่อเพราะว่าตอนนั้นผมโคตรหงุดหงิดเลย
ก็หงุดหงิดเพราะว่าก็แค่
มัน ตาผมปิดแอร์ อืม แค่นั้นเลย ผมก็ไปถ่ายจื้อสื่อมา part part สองแต่
ฮะ สอง
หลังจากที่น้องผมกางอาณาเขตไปผมก็ไม่ถ่ายอีกเลย ผม ผมไม่ชอบตอนตอนที่น้องผมกางอาณาเขตเพราะว่าแบบ ถึงถึงผมจะเป็นพลัง โอ พี ก็จริงแต่ผมก็ตายอ่ะ
อืม
ว่าอยู่ด่านไหนเนี่ย
เขายังยังอยู่ด่านหนึ่งอยู่เลย เขาไม่ได้กากนะเขาแค่นี้ไม่ผ่าน เพราะมันยาก
อืม
ปึ๊บ ก็นั่นไง
อ้าวตายอีกแล้ว
ปึ๊บ
คือถ้าถามว่าทำไมผม เปิด อี พี มาด้วยจูจูสึก็เพราะว่า น้องผมบอกว่าแมปนั้นสนุกก็ก็สนุกจริงอะ ไปหาได้นะครับ ชื่อแมปชื่อ จูสึจูสึนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปแคปเอาแล้วกันหรือขี้เกียจตัดต่อ
โอ้ยจะตก
ค่ะ เมื่อเมื่อเอ่อคลิปที่แล้วน้องผม น้องผมเป็นคนตัดต่อให้ แต่ว่าผมลืมเอาคลิปที่น้องตัดต่อมันลง ทุกคนก็น่าจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรตัดต่อเลย ก็แค่ไอ้ป้าย อี พี แค่นั้น เออ
แล้วอยู่ด่านไหนอ่ะ
โง่อยู่ด่านหนึ่ง
เฮ้ยไปด่านสองแล้วแต่เฮ้ยไอ้ไอ้ตกซะก่อน
โอ้ยตาย ผมนี่หงุดหงิดตอน เมื่อคืนที่ เมื่อคืนผมกะว่าจะถ่ายแล้วนะเจอแมงสาบซะก่อน
ใช่
ผมเลยไม่ถ่ายเลย
เจอแมงสาบแมงสาบโคตรน่ากลัวเลย
คือปกติสมัยก่อนผมเป็นคนถ่ายคลิปติดกันหนึ่งวันอะแบบ วันหนึ่งถ่ายลงลงสองสองคลิปหรือไม่ก็สามคลิปอะ
ไม่ TikTok อะ
ใช่ TikTok
TikTok ติ๊ก TikTok ตอนปีสองพันยี่สิบเอ็ดอะ
อืม
พี่ผมลงคลิปอะ วันหนึ่งยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงวิยังไม่ถึงชั่วโมงเลยพี่ผมลง
อืม
ลงคลิปไปสี่ห้าคลิปแล้วอะ
ใช่ อ๋อตอน
น้องเอฟเฟกต์อะน้องเอฟเฟกต์
คือตอนนี้นะครับ คือผมก็ไม่ ไม่ได้ใช้อะไรแล้วอ่ะ คือ คือบ่นไปผมผมสามารถไปด่านสองได้ ทุกคนน่าจะเห็นอยู่เมื่อกี้นี้ แต่ผมไม่ไปหรอก อ๋อว่า โอเค เฮ้ย ปิดสิ เฮ้ย
เอ็งจะเป็นแกงเป็นปิ้งไก่เป็นปิ้งปิ้งปิ้งไก่
จุ๊บ จุ๊บเมื่อกี้น้องเคยร้องเพลงอะไรอ่ะ
น้องเพลงนั้นไง
ปิ้งไก่
น้องเพลงปิ้งไก่
เป็นไร เป็นไร
เออ
น้องผมทุบเตียงเกือบเตียงเกือบพังนะครับผม
ด่านสอง
โอเค ไปแมปต่อไป
ไป
แมปต่อไปที่ผมจะเล่น เอ๊ะ ผมลืมบอกไปไอเห็นไอที่มันเป็นนูบ ปิดตาได้ไหมครับ นั่นแหละ คือแมปที่ผมเล่น
โอ้โหซื้ออะไรมาเนี่ย
แมปต่อไปที่ผมจะเล่นก็คือสุดยอดสนามรบ
ฮะ
คนรวย
ของกิน
รวยซื้ออะไรมาเนี่ยคนรวย
อ๋อ
คนละถุงเลยเหรอ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละถุงถุงเดียวกันแต่เขาแยกให้
ตาผมเข้ามานะครับ
พรุ่งนี้ไปเรียนแล้วพรุ่งนี้
เว้นแบบอ๋อ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ
ซึ่งเออเดี๋ยว ตัดไปตอนเข้าได้แล้วกัน โอเคก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย โอ้ใจเย็นค่อยเบาๆหน่อย โอ้มันก็จะแหลกนิดนึงนะครับ เพราะว่า เออโทรศัพท์ผม ถ่ายคลิปแล้ว มันกากมากเลยเออ ก็ skill ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เออ ต้องขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะครับ ค่อยเบาๆเว้ยเบาๆเว้ยปิดเสียง โอเคประมาณนี้พอเบาๆ อืม
เธอไปแทงไปกลางหน้าแทงไปกลางหน้าอกไว้ฟู
อืมครับ
อืม
เฮ้ยยังมีสอบว่า
ฮะ
กอดกอด
ให้ไปว่า
ไม่ได้ให้
ไม่ไม่ให้
ฮะ
ยาววัวถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
โอเคนะครับเมื่อกี้คือเสียงที่ตาผมเลย เดี๋ยวนะครับ ปุ๊บ อ๋อโอเค ซึ่งเดี๋ยวนะ วิญญาณป่า คือ อันนี้ผมก็จะซูมเข้าเพื่อ เป็นการทดลอง skill นะครับ ซูมเข้านะเป็น skill น้องผมเป็นตัวทดลองนะครับเพราะอยู่ใกล้ที่สุดเออ
เฮ้ย อืม ตัวทดลองตัวทดลองตัวทดลอง
มา skill ต่อไปนะครับคือ ไม่นะไฟ skill ต่อไป กับไม่โดนนะไฟอ่ะ skill ก้านตอนตอนที่ทำร้ายคนอื่นนะครับปุ๊บ อ่ะคนอื่นทำมั่ง ปุ๊บปุ๊บรอรอก้านรอก้านอีกแป๊บหนึ่ง รอก้านระยะใกล้นะครับตอนทำคนอื่นนะครับ ตอนทำคนอื่นนะ
การเขายังไม่มาเลย การเขายังไม่มาเลย
อ่ะโดนโดนมาแล้วครับเออ
อืม
แล้วก็กรรไกรนะครับกรรไกร
งั้น
ทำคนอื่น
ว่า
มาคนอื่นทำมั่ง
อืม
มากระดาษนะครับ กระดาษนะ
ตอนคนอื่นทำตอน คนอื่นทำอีกครั้งนะ มาฮอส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 
ครอสครอส
คอลอสเซียมมา
คนอื่นทำบ้างนะครับ ผมก็จะตายแล้วเหมือนกัน
แล้วก็ก้าน คอมโบคอมโบ ทำคอมโบด้วยแล้วก็พอก้านเสร็จก็กระดาษ ฮอส ฮอสก้านกระดาษ แล้วแล้วพอ
แล้วก็ไปไกลขนาดนี้เลย
แล้วก็กรรไกร ฮอสก้านกระดาษกรรไกร
ครอสครอสขอโทษที่อ่านผิดนะครับ
ฮอส ครอส
คือเอ่อไอเลขแปดคือผมอ่านไม่เป็นนะยกเว้นเป็นอะ มาเดี๋ยวผมจะลองกับไป
ก้านก้าน
ตัวนี้ดู
กระดาษ
ลองกับไปตัวนี้ดูนะครับ ก็ แล้วก็ข้ามนะครับ แล้วก็แล้วก็ได้ โอ้ยโอ้ย อือ อืม
ออกเดินทาง โอ้ยโอ้ย ไอ้พวกอยู่นิ่งๆหน่อย นิ่งหน่อย
โอเค อืม
อุ้ยไม่ดู โอ้ เอื้อเอื้อ เอื้ออันนี้คือ skill อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอื้อ
แล้วก็ปนผมด้วย
ออกเดินทาง เออ
เอื้อ ลงไฟไม่สุดทางอะไรขีด เอาครับ นี่นะครับคือการคือการเตะนะครับ
อาคลิปอยู่
การเตะนะครับ ไม่ไม่มีการเตะ
การเตะมันอยู่ในเกมจูซือ
มานะครับผมจะไปเล่นแบบจูสึ ก็คือคลิปนี้ก็ถ่าย ยาว ไหนบอกว่าสั้นนะ โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เหมือนก๊อปใครมาเลยนะครับ
โอเค ก็ผมชอบดู ช่องพี่คนหนึ่งนะครับ
พี่ศิวัตรไปฝากไปติดตามด้วย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู บ๊ายบาย